ครั้งนี้มาดูผู้หญิงบ้างครับอาจารย์ ผู้หญิงนี่ถืออาวุธง้าวครับ เป็นอาวุธที่ของพระมหากษัตริย์นั้นรบบนหลังช้าง แต่วันนี้มาลบข้างล่าง นี่เหมือนครั้งที่สมเด็จพระเจ้าตากสินครับขี่ช้างพังบุรีบัญชร เข้าชนเมืองจันทบุรี เอาละนี่แน่ผลักเข้าไปนี่วันนี้ไม่ได้ลบบนหลังช้าง มาลบข้างล่าง นี่แน่ผู้หญิงเราก็เล่นได้เก่งซะด้วย นี่นะกี้วิ่งไว้กระทุ้งเข้าไปปาดหัวกระโดดตีตีเข้าไปตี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 ข้างล่างข้างบนนี่นะอย่าพลาดเชียวนะระวังข้างหลังเฮิบรถอยู่เฮิบชับชับระวังหลังกระตุกเอาละนี่แน่นี่แน่เฮิบปัดเข้าไปขวามารับข้างๆเฮิบอะไรเนี่ยตีเข้าไปนี่แน่เฮิบชั่วฟันคอถีบซะเลยนี่แน่โอ้ย
ม้วนก็ไม่ม้วนปะโถลังเลลังเลอย่างนี้นะ
เอาละมาเลยว่ายังไงเอาเฮิบใส่เข้าไปตีเข้าไปนี่แน่เฮิบเลนนี้เล่นบนถนนของสายที่เรียกว่าเป็นดินแดนของธนบุรีเอาละ
ใช่แล้วครับดินแดนธนบุรีก็คือวังสมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่ตรงนี้เองป้อมพิชัยประสิทธิ์อยู่ใกล้ๆนี่ธนบุรีแท้ต้องอยู่แถวนี้แล้วครับเอาละวันนี้ก็มาเล่นหน้าศาลพระเจ้าตากสินโอ้โหของคุณวิทย์ของคุณวิทย์ วัดอรุณนี่เองเอาละโดนอาวุธเข้าไปแล้ว
ไปไงแรงแรงแรง
โดนฟันเข้าไปโอ้โหมาโดนข้างหลัง ชั่วเข้าไปนี่ โอ้โหพัดพากระจาย
เอาละครับ
ตอนนี้ดาบดั้งครับดาบดั้งอยู่ปีกซ้ายปีกขวาครับในกองทัพถ้าจัดขบวน พยุหายาตราแล้วนี่อยู่ปีกซ้ายปีกขวาเอาแล้วมาดาบสองมืออยู่กองกลางปีกซ้ายปีกซ้ายตีเข้าไปดาบสองมือกองกลางฟันเข้าไปโต้ตอบเอาแล้วฟันเข้าไปมาต่อเร็ว
เอาละมาครับนี่ตามตำราพิชัยสงครามเลยดาบดั้งนี่อยู่ปีกซ้ายและปีกขวาคอยป้องกันครับดาบสองมือนี่เป็นกองหน้าทะลวงฟันนี่แน่โดนถีบไปแล้วเอาละตำราพิชัยสงครามของไทยนี่ถือว่าสุดยอดเอาละตีเข้าไปนี่แน่โขเข้ามาปัดได้เตะเข้าไปนี่แน่โอ้โหเอาละโขเข้าไปดิแรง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 เฮือมาแทงเข้าไปแล้วปาดด้วยดาบสองมือใส่เข้าไปเคาะเข้าไปเฮือฟันเข้ามาเอาละหนักหนักหน่อยเฮือบชัวเข้าไปนี่ไงจระเข้ฟาดหางโอ้โห ศิลปะมวยไทยครับเอามาควบคู่กับกระบี่กระบองเอาละโอ้โหทางนี้รถเมล์ผ่านสามสายรวดเลยเอานี่แน่นี่แน่นี่แน่ฟันนี่กระโดดตีตีเข้าไปตีเข้าไปเหลือตั้งอย่างเดียวแล้วจะไปสู้อะไรเฮ้ยผลักเข้าไปแล้วตีเข้าไปที่หลังโอ้โหสะดุ้งตีนะตีเข้าไปตีเข้าไปเอาละเฮ้ยผลักเข้าไปโอ้โห
เป็นการเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่ง ไม่ถูก
รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน .com.